I'm trying to make a little.
ยึกยักหลบสวนกลับเปี้ยงแตกตูม
ยึกยัก ยึกยักหลบคอมเมนต์ครับสกรีนใหม่ยอ โอเคครับผมทุกคนก็กลับสวัสดีสวีดัสพี่น้องชาวไทยแล้วก็สวัสดีเด็กๆจิ๋วๆทั้งหลายที่ใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ได้ยินเสียงเจาะกันไหมครับทุกคนคือข้างบนห้องผมอ่ะเขาแบบเจาะอะไรไม่รู้ครับทุกคนเจาะตั้งแต่9 โมงเช้าเจาะไม่พักเลยแม่ย้อยอ่ะก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเป็ดจะไม่ขำ EP ที่ 94 และ EP นี้ก็มากับเหมือนเดิมครับลูกอมแฮร์รี่ที่ผมโชว์ทุกคลิปเหมือนเขาจ้างแต่เขาก็ไม่ได้จ้างครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมีคลิปไหนแบบตลกตลกบ้างมีคลิปไหนเฟี้ยวๆไหมช่วงนี้พี่อยากขำอะครับน้องๆน้องๆจัดให้พี่ได้เปล่าอ่ะไปดูคลิปกันเลย คลิปแรกนะครับผมจากน้องนนทวัฒน์สกเลตเหรอดูหน่อยครับพี่เป็ดจัดไปครับชื่อคลิปว่าชื่ออะไรกันครับเนี่ยอุฟูฟวยเฮ้ยไอ้นี่ก็เจาะไม่พักเลยไอ้แม่ย้อย
So, where are you from?
Where are from?
Yes.
อ๋อเขาถามครับทุกคนเขาถามว่า
So, where are you from?
Oh where you from
Where are
เขาถามว่ามาจากไหน
from?
Yes.
I'm from Edo State.
แปลไม่ออก
Edo State. Okay.
ที่ไหนนะ
From Edo State.
Edo State.
อะไรโดสเตทโดสเตทไม่รู้ครับทุกคน
Okay, interesting. So, what is your name?
ชื่ออะไร
My name.
ชื่อผมน่ะเหรอ
Yes, your name.
My name na Ovuvue Enyetuenwe Ugbemugwem Osas.
Pardon? Come again.
Ovuvue Enyetuenwe Ugbemugwem Osas.
ชื่ออะไรวะ
What is your name? Your name, your name. How far?
Na my name I call for you now.
กูบอกชื่อมึงไปแล้วไง
Call it again.
ขออีกทีดิ
Ovuvue Enyetuenwe Ugbemugwem Osas.
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขาชื่ออะไรนะทุกคนอุฟูฟวยฟวยฟวยอันเย็นทวยเวยฟวยอุกเวมุเวมโอซาคนอะไรชื่อยาวขนาดนี้วะมันมีจริงเหรอทุกคนคนชื่อแบบเนี้ยอุฟูฟวยฟวยฟวยอุฟวยฟวยฟวยอุฟวยฟวยฟวยโอซาคลิปต่อไปครับจากน้องเลิฟอารีนะครับวัยรุ่นนักธนูเหรอวัยรุ่น archer เหรอคลิปนี้นะครับแฮชแท็กเจอกูหน่อยแฮชแท็กลุงตู่ เจอกูหน่อยไปดูกันลุงตู่ เย้เก้
I'm trying to make a little.
นักธนู
ยึกยักหลบสวนกลับเปี้ยง
ไอสัตว์ กูมัดผมก่อนกูรำคาญนั่นหนึ่งมาไม่รำคาญแล้วอีกรอบยึกยักหลบเลยนะ
I'm trying to make a little.
ยึกยักหลบสวนกลับเปี้ยงแตกตูม
ยึกยัก ยึกยักหลบเปียแต่ เฮ้ยผมชอบคลิปนี้นี่คอมเมนต์ครับสกรีนใหม่ย้อน skin ใหม่ยอ ถ้าเอา skin นี้ไปทำนะผมคนหนึ่งที่ซื้อครับจะไปให้คนอื่นฆ่าอ่ะจะได้ครับ ซูมครับนี่ครับทุกคนอุ้ยครั้งนี้ได้สีนี่ครับสีออกเขียวๆครับรสลูกแพรครับหรือรสแบบขี้มูกครับ น้ำไอ้น้ำไม่ใช่รสขี้มูกครับรสขี้ดิน คลิปต่อไปครับจากน้องพีนะครับส่งครั้งแรกครับดูหน่อยครับพี่เป็ดจัดไปอ๋อนี่ดีเจวิวครับทำไมยังไม่มีสักทีนะ
ไม่ได้เจ็บเพราะเธอไปมีใคร แต่มันเจ็บตรงที่ใจยังไม่มีเธอ
ไม่ได้เจ็บเพราะเธอไปมีใครแต่มันเจ็บตรงที่ใจมันไม่มีเธอวายทำไมกูฟังก็งงวะอ่ะคลิปต่อไปครับจากน้องออมสินสสินะครับนับจากนี้อีกพันปีพวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้านี่มันลุงพลนี่
นับจากนี้อีกพันปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า
กินอ้อยอะนะ
ข้าคือเทพเจ้าวานนอน หงอ คง
ใครเหรอ
นับจากนี้อีกพันปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานนอน ซุน หงอ คง
นี่มันซุนหงอคงนะบ้านกกอก แป๊บนึงครับผมไม่ไหวผมไม่ไหว ผมไม่จะบอกอันนี้คือคลิปที่ตลกที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลยครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยกดไลค์เยอะมากครับ140,000คนดู2.3 ล้านครับคลิปนี้ข้าคือซุนหงอพลผู้กล้าแห่งภูเขาเหล็กไฟ และแล้วก็ถูกฝ่ามือยูไลขังไว้ในเขารอพระดังซัมจั๋งมาหาหลักฐานมาประกัน ไอ้สัส กินอ้อยแล้วส่งพลัง เรานี่นะครับทุกคน นี่ครับได้สีส้มนะครับสีส้มมีอะไรวะกล้วยกับปลาตาย เฮ้ยได้รสอร่อยรสเป็นสมูทตี้ครับ ขอแอคหน่อยนะครับได้รสดีคนมันดวงดีครับน้องๆอันนี้เสริมนิดนึงนะครับคือตอนเนี้ยกระแสข่าวลุงพลเนี่ยค่อนข้างแรงครับแบบทำนู่นทำนี่ล่าสุดมีอะไรอะล่าสุดไปร้องเพลงใช่ไหมในสถานีตำรวจอะไรเนี่ยก็เสพข่าวเนี่ยเสพได้ครับแต่ว่าอยากให้เลือกเสพข่าวที่สำคัญสำคัญก่อนละกันนะครับอย่างเช่นรัฐบาลกู้เงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบไปโฟกัสอะไรที่แบบสำคัญสำคัญก่อนละกันส่วนลุงพลเนี่ยก็ขำๆพอละกันคลิปต่อไปครับจากน้องพลอย SP นะครับส่งครั้งแรกเลยให้ไปได้ดูจัดไปครับถ่ายรูปครับ เดี๋ยวเอ้ยทุกคนครับเห็นคนนี้ไหมเหมือนตรงเนี้ยเขาก็ตกน้ำนะดูดิเห็นปะ คุณคือตากล้องอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับคลิปต่อไปครับจากน้องจันทนายกดีนะครับรักพี่เป็ดนะคะอวัยวะส่วนไหนไม่มีในตัวคุณ
อวัยวะส่วนไหนไม่มีอยู่ในตัวคุณ
เออกูรู้แล้ว
เพื่อแจ็คพอตแตก
ผมรู้ครับผมรู้คำตอบแล้ว สมอง
สมองสมอง ถูกต้อง
เป็นไงครับน้องๆที่เก่งหรือเปล่าคลิปต่อไปครับจากน้องบาคาร่าคาลีนะครับโอ้โหชื่อมึงนี่แม่งผมมีนามว่าเยเกอร์เบเกอรี่นักประดิษฐ์อุปกรณ์ไปดาวอังคารเอเลนเยเกอร์ อ๋อคนนี้ไง เชียเก้ เฮ้ยคนนี้เขาดังนะคนนี้ดังใน TikTok นะ คนนี้เขาดังใน TikTok นะเขาดังมาจากคลิปอะไรนะที่แบบโดนจับปะโดนจับที่แบบกำลังทำอุปกรณ์แบบยาเสพติดใช่ปะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่าแบบคลิปที่ดังๆใน TikTok อ่ะมันคือเขาทำอะไรอยู่คลิปต่อไปครับจากบิ๊กขอหน่อยนะครับจัดไปครับนี่มันจังหวะนรกชัดๆขมคอเลยแสบ ตกปลาแล้วขมคอไง อุ๊ย
หลุดเลยเฮียมึงตดอ่ะ กูตกใจอ่ะ
ได้ปลาแล้วตกใจเลยแอบตด โอเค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 อ่ะก็คนมันตกใจอะครับเลยเผลอตดแต่จริงผมเคยนะอย่างเงี้ยเล่านิดนึงนะเล่านิดนึงตอนแบบเรียนจบใหม่ๆอะไรเงี้ยผมไปกินข้าวกับผู้หญิงผมไม่ได้ตั้งใจครับมีใครเคยว่าแบบนั่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบขยับแล้วแบบเผลอตดแล้วเสียงออกมาแล้วดังด้วยแบบมีเสียงแบบปุ๊ดอะแล้วผมทำไงรู้ป่ะผมก็ตีเนียนครับทำเหมือนแบบเราขยับตัวในเก้าอี้อะมันจะมีเสียงแบบฟึดฟึดฟึดอะพอมันแบบไม่ใช่เสียงตดอะ200 คิวครับน้องๆอ่ะจัดไปครับ อุ้ยครั้งนี้ได้สีดำครับทุกคนนี่สีดำนะครับจะเป็นรสข้าวครับหรือไม่ก็รสสกัง ดูดีได้ไม่นานคนอย่างกูมึงมีรสอร่อยจริงปะเนี่ยทำไมกูได้น้อยจังหวะคลิปต่อไปครับจากน้องในเอ็มท็อปปีดอมนะครับ
กูสองคนจะไม่ขำ
ห้ามขำไม่ขำ
เย็ดแม่
เฮ้ยผมเข้าใจนะผมเข้าใจ feel นี้นะ ผมเข้าใจนะคือผมเคยเป็นเว้ยคือแบบคนเราแม่งแปลกเว้ยทุกคนเวลาแบบอั้นขำอ่ะมันจะขำแต่ถ้าเราแบบอยากขำอ่ะมันจะไม่ขำเว้ยมีใครเป็นปะคือลองไปเล่นกับเพื่อนได้ครับแบบอั้นขำกันอ่ะแม่งจะขำกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรคลิปต่อไปครับจากน้องน้ำพึ่งนะครับส่งครั้งแรกครับนี่มันอัจฉริยะด้านดนตรี หลับอยู่เหรอ อันนี้คือดนตรีใช่ไหมที่ใส่ปากอ่ะแล้วก็จะเป็นเพลง เฮ้ยจริงเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยหรือจริงวะกูเชื่อได้ปะเนี่ยมันมาจาก TikTok อะ TikTok มันเชื่อถือไม่ค่อยได้อะจริงๆอะผมโดน TikTok หลอกพอๆกับโดนผู้หญิงหลอกอะพอๆกันเลยเอาจริงแต่ไม่ต้องห่วงครับใน TikTok เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนเดี๋ยวเขาก็จะมาทำคลิปแบบพิสูจน์กันครับเราติดตามมาแล้วกันต่อไปครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับจากน้องสตายุมานำสีนะครับรัฐบาลอะไรนะนี่พี่จอมขวัญปะ
รัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลอะไรคะ
รัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลอะไร
รัฐบาลที่ดีที่สุดเหรอ
ไม่ใช่รัฐบาลมึงอะ
ก็รัฐบาลนี้ครับ
พูดได้ไงวะไอ้สัสเล่นมุกหรือเปล่าเช็คก่อนวันนี้วันที่1 เมษายนหรือเปล่า April Fool Day ไหมก็ไม่ใช่วันโกหกนี่เอาจริงครับเฮ้ยเจาะไม่พักเลยสัตว์เขากล้าพูดมาได้ไงครับน้องๆเอาจริงบอกผมว่าพรุ่งนี้หิมะจะตกกูยังเชื่อมากกว่านี้เลยครับไอแม่ย้อยครับผมทุกคนก็เท่านี้แล้วนะครับสำหรับเป็ดจะไม่ขำ EP ที่ 94 ก็หวังว่าหลังจากที่ทุกคนได้ดูจบไปเนี่ยจะได้รับรอยยิ้มกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใครนะครับที่แบบอยากส่งคลิปเนี่ยไม่ยากนะครับก็ทุกวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ขอคลิปนะครับถ้าใครเนี่ยอยากส่งคลิปมาร่วมสนุกกับเราเนี่ยก็สามารถเอาคลิปไปแปะที่โพสต์นั้นได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่า ลาตัวครับทุกคนบ๊ายบาย